นะคะทุกคน วันนี้ส้มจะพาไปกางเต็นท์ที่ Sky สามหกศูนย์ Camp อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ Sky สามหกศูนย์ Camp ค่ะ ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อย กำลังจะขนของลงไปนะคะ โซนที่ส้มจองมานะคะ ก็คือ private zone ซึ่งจะมีด้วยกัน สอง จุดนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อคนต่อคืน ซึ่งเราสามารถจะเลือกได้ว่าเราจะกางเต็นท์หรือว่านอนในกระโจมค่ะ แต่ส้มขอเป็นนอนในกระโจมละกัน ข้างนอกแล้วก็กางทาร์ป นั่งชมวิวดูบรรยากาศไป โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่วิวสวยที่สุดค่ะ ส่วนของในกระโจมนะคะ เขาจะแบ่งที่ให้เราเป็นสัดส่วนเลยค่ะ ก็คือที่สำหรับวางที่นอนนะคะ ซึ่งนอนสี่คนได้สบายๆเลย ที่สำคัญคือห้องน้ำในตัวจ้า สะอาดมาก มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเพื่อนๆ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคาเฟ่ค่ะ จัดได้น่ารักมาก เหมาะกับสายแคมป์อย่างเราๆ นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ โอ้ย ชิลมากเลยเพื่อนๆ มาแล้วค่ะ อาหารเย็น หมูกระทะ น่ากินมาก โอ้โห ชุดหมูกระทะนะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ได้ทั้งหมู มีจุ้งด้วย มีจุ้งด้วย ปลาหมึกด้วย โอ้โห ผักครบค่ะ น่าทานมาก ไปกินก่อนแล้วนะ รอไม่ไหวแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะ